กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีมีน คุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญตนุ เป็นดาวประจำตัว และเป็นดาววาสนาของคนราศีมีนครับ ในเดือนมีนาคมนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนตนุครองตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวมีความเข้มแข็งจันนักนะครับ และได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ตัว ในทางโหราศาสตร์พระเวทเป็นว่าเป็นหังสโยคปัญจมหาบุรุษโยค ที่ช่วยส่งเสริมวาสนา ด้านเมตตาธรรม ความโชคดี และการมีผู้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์กับคุณนะครับ ส่งผลให้ในเดือนมีนาคม เจ้าลัคนาราศีมีน จะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีในด้านดวงวาสนานะครับ โดยที่ดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรเร็วเต็มกำลังแล้วส่งผลกำลังให้กับคุณเนี่ยมีวาสนาโดดเด่นที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นการกาได้ท่านพบถึงสี่ภพก็คือเรื่องของภพกระดุมพระส่งเสริมวาสนาด้านการงาน ด้านการเงินกับคุณนะครับภพกระดุมพระเกี่ยวข้องกับลักทรัพย์ทรัพย์สินด้วยนะครับ และก็ภพพุทธะดาวพระพฤหัสบดีส่งเสริมเรื่องของความสุขการมีลูกหลานบริวารตีกตัญญูฮู้คุณนะครับรวมถึงโชคลาภด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับภพกัมมะจะช่วยส่งเสริมให้กับคุณเรื่องของหน้าที่การงานอาชีพนะครับ และก็ภพลาภะส่งเสริมเรื่องของโชคลาภลาภผลคนอื่นมอบให้กับคุณนะครับ และลาภะยังหมายถึงความสุขสมหวังในการใช้ชีวิตโดยทั่วไปตัวนะครับ โดยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว และก็ต่อจนถึงเดือนนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนของปีนี้เลยนะครับ ดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรเร็ว ภาษาโหรบนห้องว่าเซิร์ชคือการตีโคจรเร็วกว่าปกติเป็นพิเศษนะครับ จะส่งกำลังอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนให้กับเจ้าลัคนาราศีมีนในเรื่องในเรื่องของวาสนาโดยตรงนะครับ ให้คุณมีดวงชะตาที่เข้มแข็งเป็นจันนัก จะแยกการแยกงานอะไรอย่างก็แล้วแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งอกตั้งใจเก็บหอมรอมริบสร้างรากฐานฐานะได้นะครับ มีโอกาสเป็นเจ้าของบ้านรถตีดินและอสังหาริมทรัพย์ได้ตัวนะครับ ความสำเร็จรอคนอยู่แล้วนะครับ เจ้าลัคนาราศีมีน ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ตลอดเดือนมีนาคมนี่ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนตนุนะครับครองตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งอุดมเกณฑ์ครับ ส่งผลให้คุณเจ้าลัคนาราศีมีน ในเรื่องของการงานเนี่ยคุณจะโดดเด่นที่สุดในเรื่องของการงานอาชีพนะครับ หน้าที่การงานคุณมีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐาน งานอะหยังกะจังคุณก็จะเนี่ยอะหยังกะมีโอกาสราบรื่นและสำเร็จนะครับ และดาวพระพฤหัสบดีจะช่วยส่งเสริมให้คุณน่ะเรื่องของความรู้ความสามารถความขยันขันแข็งแล้วก็เป็นตีเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ง่ายนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาเอ็นดูสนับสนุนคุณอยู่เป็นพิเศษอยู่แล้วครับ แล้วก็คุณจะมีความตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นสามารถทำงานแก้ปัญหาได้ในทุกรูปแบบนะครับ รวมถึงใครที่เป็นเจ้าของ กิจการบริษัทธุรกิจส่วนตัวหรือเปิดร้านค้า ช่วงนี้ธุรกิจเติบโตได้อย่างดีดีแบบมั่นคงนะครับกล้าขายดีมีกำไรแล้ว ธุรกิจสามารถขยายต่อยอดธุรกิจได้เพิ่มช่องทางการตลาดได้ครับ ส่วนใครที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทงานมีความมั่นคงมีความคล่องตัวมีโอกาสเติบโตได้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนได้รับความดีความชอบเป็นพิเศษด้วยนะครับ โดยในช่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ามีนาคม ดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวเจริญพุทธะมาสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณนะครับ และได้ตำแหน่งเป็นดวงมหาจักรและดวงอุจจาวิราชด้วยนะครับดาวมีความเข้มแข็งแบบโจกสองสามจันเลยดังนั้น จะให้คุณกับเจ้าชะตาเจ้าลัคนาราศีมีนจัดนะครับคุณสามารถใจช่วงสองวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเป็นวันดีวันมงคลในการริเริ่มในการเริ่มต้นการทำธุรกิจหรือเปิดกิจการเปิดร้านค้าของคุณได้ครับ เจ้าลัคนาราศีมีนท่านใดกำลังหางานกำลังว่างงานอยู่คุณก็จะ รอฟังข่าวดีได้นะครับมีโอกาสมีงานให้ทำมีช่องทางอาชีพให้เหลือครับเป็นงานที่ดีและถูกใจกับคุณแน่นอนครับเพราะดาวเจ้าเรือนการงานคุณ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและมีความเข้มแข็งจัดหนักส่งผลดีต่อด้านการงานอาชีพของคุณอย่างแน่นอนครับ โดยในช่วงเดือนมีนาคมหากเจ้าลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงต่อด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงินเจ้าลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจริญกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สินในเดือนมีนาคมช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสองครับ ดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะของคุณได้ตำแหน่งเป็นดวงราชาโชคโยกหน้าแก่ลัคนา ส่งผลให้ในวันที่หนึ่งถึงสิบสองนี้ครับ การเงินของเจ้าลัคนาราศีมีนนั่น การเงินของคุณช่วงนี้ยังคงดีนะครับมีสภาพคล่องมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือครับ แล้วก็หมายถึงว่าคุณอาจหาช่องทางรายได้เสริมได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมจากงาน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ การประสานงาน การเป็นตัวแทน การเป็นปอก้าคนกลางนะครับ และยังหมายถึงว่าก็จะมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์ ผลตอบแทน จากการร่วมกิจกรรม งานสังคม งานสมาคมด้วยนะครับ โดยช่วงนี้ครับ ถ้าคุณมีการเดินทางเป็นด้วยหน้าที่การงาน อาชีพ หรือ การประกอบอาชีพส่วนตัวของคุณนะครับ การติดต่อประสานงาน การทำการค้าการขาย การทำสัญญาเจรจา ในทางไกลข้ามเขตข้ามจังหวัดนะครับ งานก็จะราบรื่นและสำเร็จผล มีผลตอบแทนที่คุ้มค่าจัดหนักครับ หรือว่าถ้าคุณมีงานทำเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางครับ โลจิสติก รถส่งของ เดลิเวอรี่ รับส่งสินค้า หรืองานประชาสัมพันธ์เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางครับ ช่วงเวลานี้น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ เป็นช่วงเวลาของการรับงานได้อย่างหนักนะครับ ทุ่มเทมุ่งมั่นหน่อย ขยันเป็นพิเศษนะครับ จะได้รับสตังค์เป็นพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับงานใหญ่งานเหมาสร้างผลตอบแทนตีเนี่ยคุณได้ยิบจับสตังค์ก้อนรวยๆกันเลยนะครับ ต่อมาวันที่สิบสองมีนาคม สองทุ่มยี่สิบสี่นาทีครับ ดาวพระอังคารเจ้าเรือนการเงินของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนพันธุได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นอุดมเกณฑ์ครับ ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคมจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคมของปีนี้ ดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีมีนครับ การหารายได้การเงินของคุณจะยังคงดีและมีแต่จะเพิ่มขึ้นนะครับ คุณขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการประกอบอาชีพ ทำมาหาเงินนะครับ ส่งเสริมให้เจ้าลัคนาราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ มีหลักทรัพย์ได้เลยนะครับ เปลี่ยนสตางค์ให้เป็นหลักทรัพย์ทรัพย์สินได้ อาจเป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของที่ดิน เจ้าของรถยนต์ หรือยานพาหนะ และอสังหาริมทรัพย์ อาคารพาณิชย์ในรูปแบบอื่นด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัท ทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าเปิดร้านค้าอยู่ ช่วงนี้ธุรกิจของคุณยังคงทำรายได้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แถมยังมีโอกาสได้ต่อยอดธุรกิจด้วยนะครับ เพราะการค้าขายดีมีกำไรของคุณนะครับ มีโอกาสเพิ่มผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ รวมถึงการขยายสาขาธุรกิจของคุณด้วยนะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีมีนผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินครับ เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ธนาคาร นายทุนจัดสรรทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน และก็การลงทุนในพวกตลาดหุ้นนะครับ กองทุนรวม การเป็นนักเทรด ก็จะมีโอกาสได้เห็นจังหวะในใจของความสามารถของคุณนะครับ เพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินของคุณแล้ว มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าจัดหนักนะครับ โดยในช่วงเดือนมีนาคมหากเจ้าลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเจ็ดบาท เลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญปัตตนิ ที่แปลว่ากูครองคนฮักครับในเดือนมีนาคมวันที่หนึ่งถึงสิบดาวพระพุธเข้าสถิตอยู่ที่เรือนลาภะของคุณครับเป็นการสถิตร่วมกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจริญวินาศ ส่งผลให้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคมครับความฮักของเจ้าลัคนาราศีมีน ผู้ที่มีคู่ครองมีคนฮักอยู่แล้วช่วงนี้ การมีเรื่องให้บ่สบายใจกันนะครับเรื่องของคนฮักคู่ครองครับบางกูกะความเห็นบ่ตรงกันโดยเฉพาะเรื่องของการเงินครับการจับจ่ายใช้สอย และก็ในช่วงนี้ถ้าคุณทำอาชีพประกอบ อาชีพธุรกิจร่วมกันกับแฟนกับคนฮัก การมีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องของการหารายได้บัญชีรับจ่ายของกิจการและการหมุนสตังค์นะครับ ทั้งนี้ก็ขอให้คุณวางแผนให้รอบคอบอู้จากันให้ดี ประคับประคองถนอมน้ำใจกันนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนผู้ที่ยังโสดช่วงนี้ก็ต้องดูแลฮักตัวเก่าให้นักนะครับถ้ามีคนเข้ามาจีบอู้คุยติดสนิทกะเตือนตัวเก่าไว้พ่องอ่ามันจะมีเกณฑ์ถูกหลอกหรือถูกโกงสตังค์ครับ ต่อมาวันที่สิบเอ็ดมีนาคมตีสอง ยี่สิบแปดนาทีดาวพระพุธดาวเจริญกู่ครองของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนตัวเก่าเรือนตนุของคุณนะครับแต่ได้ตำแหน่งดวงเป็นนิจก็ส่งผลให้ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบมีนาคมนี้ครับ ดวงความฮักของเจ้าลัคนาราศีมีนสำหรับผู้ที่มีคู่ครองมีคนฮักอยู่แล้ว ก็มีเรื่องให้ต้องคิดหนักแหมกำนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ ระมัดระวังเรื่องของการอู้จากันการติดต่อสื่อสารอาจจะสื่อสารแล้วเข้าใจบ่ตรงกันนะครับ ขอให้เอ่อกึดให้ดีก่อนอู้แล้วก็พยายามใจคำอู้ตีอ่อนหวานปิยวาจาถนอมน้ำใจกันครับและในช่วงเช้าวันนี้ ถ้าคุณทำธุรกิจกิจการร่วมกันกับแฟนกับคู่ครองการ ดำเนินบ่ใครสะดวกตัวใดเนาะเรื่องของธุรกิจหรือว่าถ้ามีลูกค้า ติดต่ออาจจะมีเรื่องของการเลื่อนนัดหรือ จ่ายเงินจ้านะครับ สำหรับผู้ที่ยังโสดเจ้าลัคนาราศีมีนที่ยังโสดช่วงนี้ก็ดูแลฮักตัวเก่าให้นักนะครับ มีความสุขแบบโสดๆกันก่อนครับ แล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคมหากเจ้าลัคนาราศีมีน ต้องการเสริมดวงด้านความฮักควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเอ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่นโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจริญปุตตะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตัวเก่าการเสี่ยงโชคและการเสี่ยงดวงครับ เป็นดวงชะตาพิเศษเพราะดาวพระจันทร์โคจรเร็วย้ายราศีทุกๆสอนเกิงดังนั้นเราจะมาช่วยกันดูดวงเป็นช่วงเน้นช่วงต้นเดือนและกลางเดือนนะครับ ในวันที่หนึ่งมีนาคมดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่เรือนพันธุของคุณครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านเลขทะเบียนบ้านและก็เลขทะเบียนรถของคุณครับ ในวันที่สิบหกมีนาคมดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะของคุณครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับการทำงานเลข การประกอบอาชีพของคุณเลขประจำตัวในที่ทำงานของคุณครับ ในเดือนมีนาคมหากจาวลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ สิบเจ็ด บาท เลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ